มันคือจุดวัดของเทรดเดอร์เลยว่าคนที่จะ สำเร็จจริงๆ คนที่จะเทรดได้จริงๆ คือคนที่ต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้ คนที่จะเทรดด้วยตัวเองได้จริงๆ คือคนที่ต้องเชื่อว่าฉันสามารถเรียนรู้ตัวเองได้ คือคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ หลายคน เห็นแค่คลาสเรียนก็ไม่อยากที่จะเรียนและอยากจะไปทำในสิ่งที่ง่ายกว่า ไปเทรดตามไปใช้ เครื่องมืออื่นๆนะคะ โดยที่เราไม่รู้เหมือนกัน อืม เพราะเราไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเอง อันนี้คือต้องเน้นย้ำในเรื่องของความเชื่อนะ คือให้คุณเห็นภาพง่ายๆ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณจะเดินได้อะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเดินได้ คุณไม่เชื่อว่าคุณจะปั่นจักรยานได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะปั่นจักรยานได้ คุณไม่เชื่อว่าคุณจะว่ายน้ำได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะว่ายน้ำได้ แล้วความเป็นจริงคือ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณจะทำได้ คุณถึงจะทำได้ และต้องเชื่อแบบ ลึกสุดใจอะ เชื่อไปในแบบฝังในหัวเลยอะ คือ ความเชื่อเนี่ย คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ และไม่จำเป็นที่จะต้องทำได้แบบใคร ทำในแบบเรา ไม่จำเป็นต้องเทรดเท่ถือยาวได้แบบใคร เทรดในแบบเรา แล้วมันทำยังไงก็ได้ให้มันเข้ากับตัวเรา แล้วแบบมันเห็นเงินจริงๆ แล้ว ทำให้ตัวเองเชื่อ เอาสิ่งนั้นอะ มาตอกย้ำให้ตัวเองเชื่อ เชื่อ เชื่อว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ คุณต้องเชื่อในตัวเองก่อนว่าคุณทำได้ คุณถึงจะทำได้ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ มันไม่มีทางที่จะทำได้ และก็คุณก็จะยังกลัวอยู่ด้วยซ้ำ กลัวว่าถ้าฉันลงคลาสไปฉันจะเสียเงินไหม ถ้าวันนี้คุณเชื่อในตัวเองอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแคร์อะไรเลยทั้งสิ้น ว่ามันจะไม่สำเร็จ เพราะสุดท้ายแล้วอะชีวิตชีวิตหนึ่งอะค่ะ คุณเกิดมาคุณได้ทำ ถึงมันจะไม่สำเร็จอะแต่อย่างน้อยคุณได้ทำ แล้วคนอะคาดหวังผิดมา คุณไปทำธุรกิจ คุณไปขายของ คุณสามารถยอมรับได้ว่าคุณไม่ success กับการขายของ ไม่สามารถ success กับการทำธุรกิจ แต่คุณไม่สามารถยอมรับได้ว่าคุณไม่ success กับการเทรด แล้วก็มองว่าการเทรดอะเป็นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ success ซึ่งถ้าคุณไปทำอย่างอื่นอะไม่ success มันก็มี แต่ทำไมล่ะทำไมเราถึงโทษแค่ว่าการเทรดเพียงเพราะว่าแค่คนอื่นมองว่าการเทรดมัน มันไม่เคยไม่เคยเป็นความจริง ไม่เคยทำกำไรได้อย่างนี้เลยเหรอ ทั้งทั้งที่ตัวคุณเองก็เคยถอนเงินได้ ตัวคุณเองก็เคยทำได้ แต่ที่คุณทำไม่ได้ในบางจุดในบางตอน เป็นเพราะว่าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ต่างหากล่ะ การที่คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มันเกิดจากความไม่เชื่อในตัวเองมากกว่า